สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ มาแล
ขนมใคร้
วหลานมาแล้วหลาน
ขนมใครลูก
อ
ขนืมใครอ่ะ
ม
ใช่หนูว่ามีเด็กอยู่คนเดียวนะนี่
<laughs>
มีหนมเด็กอยู่คนเดียวนะนี่
ว้าย
เอาไปด้วยเหรอขนมผ้าห่มขี้เป็ดเนี่ย
วันนี้อารมณ์ดีนะเนี่ย
ฮะ ผ้าห่มขี้เป็ดเอาไปด้วยเหรอไปโรงเรียน ซักแล้ว ไหนซักแล้ว
วันนี้ลุงช่างแต่งตัวโลจะไปไหนเนาะวันนี้
ซักแล้วแต่ว่าเหม็นมี มีแต่ขี้มูก ใครซักให้ เบ๊ซักให้เหรอ ชื่ออะไรนี่
วันนี้นะคะ
แอดมิน ชื่อแอดมินด้วย
จะไปไหนเนาะ มินน้อยก็แต่งตัวไปโรงเรียน
หนูชื่อแอดมินเหรอ ชื่อเล่นแอดมินเนี่ยลองพูดชื่อจริงดิสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง พูดกันเลยพูดก่อนเวลารายงานตัวต่อหน้าเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะอยู่กับ
อืม
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ที่ผูกผมสวยจังเลย
หนูชื่อเด็กหญิงลลิสาเงินนาม ชื่อเล่นชื่อน้องแอดมิน อ่ะชื่อเล่นชื่อน้องแอดมิน น้องแอดมินต้องบอกเลยนะลูกชื่อเล่นนะ
อืม ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อจริงชื่อน้องลลิสาเงินนามต้องบอกรายงานเสียงชัดๆนะ
โอ้เงินนามแสดงว่านามสกุลก็เห็นนี่
ต่อไปจะได้เป็นหัวหน้าชั้น ใจไหม ถ้ากล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำอ่ะจะได้เป็นหัวหน้าชั้นเข้าใจไหมคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญ อยู่ที่ความสามารถ โอเคไหมคะ
โอ้อันนี้เขินหรือเปล่านี่เขินบ่นี่
โอ้แล้วเขินอะไรเราบิดตูดงี้น่ะ
ป๊าดเขิน
เล็กพริกขี้หนู
เขินบิดตูดด้วยนะ
เออ
อืม
เขินนะบิดตูดอ้อม
เกินกล้องเกินกล้องกล้องจับนาง
เล็กพริก
มันไม่
เยอะ
ขี้หนู
ได้เขินกล้องเด้เขินลุงช่างนั่นนี่
เกินกล้อง
เนาะเนาะมินเนาะ
เกินกล้อง
เขินลุงบ่
เห็นลุงแต่งตัวหล่อแล้วเขินบ่
เออเออ
อะไรเนี่ยชื่อโรงเรียนอะไรคะหนูเรียนที่โรงเรียนไหนเอ่ย
วันนี้ลุงใส่
อืม
พูดก่อน
ชุดหล่อเลย
โรงเรียนอนุบาลนิชากรดูที่ถูกหรือเปล่า
ดังๆหน่อยค่ะแม่ FC ไม่ได้ยินเลย
เอาพูดชื่อโรงเรียนถูกด้วย
ที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
โอ้โหเก่งมากท่องทุกวันไหมคะไม่เอาลงเอาลงเดี๋ยวขึ้นน่าเกลียด น่าเกลียดเราเห็นกางเกงลิง
<laughs>
โรงเรียนอะไรนะคะ พูดทุกวันหรือเปล่าโรงเรียนเนี่ย รายงานตัวทุกวันหรือเปล่า
ป๊าดเขินจนบิดซ้ายบิดขวาบิดจนจะม้วนเกลียวเนี่ยนะ
ถามก่อนรายงานตัวทุกวันเปล่า รายงานตัวทุกวัน
ไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปโรงเรียนนี่เพื่อนไม่แย่งเหรอคะผ้าห่มนะ
มาแล้ว
หิวหรือยังหิวข้าวยัง
เขินแล้วเขินแล้ว
เพื่อนไม่แย่งเหรอผ้าห่มนะ
เดี๋ยวแม่ทำให้
อ่ะวันนี้กินข้าว
หนูจะกินอะไรคะ
กับอะไรคะลูกกินข้าวกับอะไรวันนี้
หนูจะกินข้าวกับอะไรคะ
นมก่อนกินนมก่อนอันดับแรกกินนมก่อน
ถ้ากินนมก็แล้วข้าวเลยนะ
ย่าชี้เอานมมาน่ะ
ถ้ากินนมเขา
เธอกินนมข้าว
ถ้ากินนมก็แล้ว
จะไม่กินข้าว
ข้าวอิ่มจะอิ่ม
ข้าวแล้วนั่น
อ๋อเด็กก็ต้องกินนมอยู่แล้ว
ให้กินข้าวก่อน
กินข้าว
เอาเหรอ
เออ
เอางั้นกินข้าวก่อน
อ่ะกินข้าวก่อน
ข้าว
ไปกิน
ไป
ก่อน
ข้าวก่อนลูก
กินนมเนาะ
เดี๋ยว
อ่ะกินข้าวอะไร
ข้าวจะสุกแล้วโอเคแป๊บเดียว
ทอดตัวนี้ก็ได้เตานี้ก็ได้
โอเคค่ะ
เตาใหญ่นี่
เอาลูกนี่บอก
เออเตาโลงนี่เขาตุดได้อยู่
<chuckles> มิน มิน มินเมื่อคืนนอนกับใครลูก
นอนไหนเนาะเมื่อคืน
อ๋อชี้ชี้เบ๊ะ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 ชี้ไปที่เบ๊ะแล้ว
นั่นไหนลูก
ใกล้แล้วแอดมินใกล้จะได้ไปอยู่กับเบ๊จอยเต็มตัวแล้ว
โอ้โหอ่ะไอ้เอ้ย
ดีใจ
ดีใจ
ไอ้นี่ดีใจแล้วนี่
ดี
อ่ะเย่ดิเย
ใจเลย่ อาเย่
อาเย่ไม่ได้จะไปอยู่กับมินนะไปอยู่กับ
เอ
ไปอยู่กับเบ๊
เอ
มินก่อน
จอยไปอยู่กับเบ๊จอยมาเย่ดิ
ะ เบ๊ะ
ไปหรือเปล่า
ถ้าไปอยู่กับเบ๊ะแล้วสวล่ะ
ไปหรือเปล่
ส
ก็เทียว
า
วก็ปล่อยไว้นี่แหละ
มาหา ก็เทียวมาหาชวอย่างเงี้ย
ให้เผชิญชะตากรรมอย่างนี้สว
คงจะเหงาแย่เลยเนาะ
ลุงก็คงจะเหงาแย่เลยนะ
สวนี่แหละจะเหงาอ่ะ
เออ
ไม่เหงาหรอกมีของเล่นใหม่มาเรื่อยๆพวกเจ้าน่ะ
<laughs> เอ๊ะทำไมลุงรู้อ่ะ
โอ้หยิบจับอะไรก็เป็นคอนเทนต์หมดแหละ
หิวยางหิวยาง
ขนาดที่ของอยู่ในดินพวกเจ้ายังจับมาเป็นคอนเทนต์หมดเลย
เออลูก กินไข่ดาวไหมเดี๋ยวไปทอดไข่ดาวให้เนาะโอเคอ่ะ
เดี๋ยวก็เห็ดนู่นเดี๋ยวก็นี่เดี๋ยวก็ตัวนั่นตัวนี่เต็มไปหมด
เดี๋ยว เบ๊เอาไข่ดาวให้ก่อนนะ ทำไข่ดาวให้ก่อนนะคะ
โอ้ยถ่ายหินถ่ายทรายยังมีคนดูเป็นหมื่นเลย
โอ้โห
เออ
ลิงก็มา
อะไรอีก
อีกหน่อยก็จะถ่ายหอยอะไรหอย
ไม่ถ่ายปู
ขม
<laughs> หอยขม
ถ่ายอยู่นะลุงหอยเมื่อกี้น่ะ
เดี๋ยวก็หอยเดี๋ยวก็ปูเดี๋ยวก็โอ้โหหอย ปูกัดข้าว
<laughs>
มีหมด
โดยเฉพาะใคร
ใครชอบบิ้วนู่นไงด้าด้านู่นน่ะ
อ๋อ
ไปเลาะมาแล้วค่ะลุง
ไปเอามาแล้ว
ข้าวกำลังงาม
เมื่อวานก็ถอนต้นไม้เนี่ยกองอยู่นู่นน่ะหางปูนู่นน่ะเต็มเลย
ค่ะไม่หลายหลาย
เห็นอยู่โอ้โหผลงานงั้นเลย ทิ้งไปอีก 3-4 วันยังคือนึกถึงเนี่ยโอ้ค่อยลืมเก็บ
ย้อนกลับไปใหม่นี่หมดเลย
จนเหลือง จากสวนหย่อมเนี่ยจนเหลือง
วันนี้วัน
แล้วอันนั้นเอาไปทิ้งไหนกันนะต้นไม้นั้นมันมีเม็ดไหมจะดูอย่าง
ยังค่ะยังไม่ทิ้งค่ะตากให้แห้งก่อนแล้ว
วันไหนลูกวันไหนวันไหน
ป้าดาแกบอกว่ายัง
จะเอา
รอแห้งก่อน
ไม่ทิ้ง
จันทร์ใช่ไหม
จะดูว่ามีพวงเม็ดพวงอะไรไหม
วัน
มีแต่กะว่าแห้งแล้วเราจะเอาผ้ายางไปลองแล้วก็จะลองเคาะดูว่าจะมีเม็ดไหม
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเก็บ
อืม
อีกหน่อยก็มีคอนเทนต์เกิดขึ้นนะ
ทีหลัง
จ้ะ
มีแน่นอนค่ะ
เคาะเคาะ
เดี๋ยวก็จะมีบริวารปู่ไปขดด้วยนะ ส่องซ้ายส่องขวา
ไปเสียยากก็วิ่งแตนด้วยนะ
แตนไม่ต้องห่วงกับมีอยู่แล้วแตนนะเข้าป่าไปนั่นนึกถึงรถหางแตนมีแน่นอนครับหางแตนอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้แปรมันโดนแตนต่อยไอ้แปรรีบวิ่งก่อนเพื่อนเลยปากแปร
ใช่ต้นไม้พุ่มเล็กๆเตี้ยๆอย่างเงี้ยแตนมันชอบอยู่
จริงถ้าตอนไหนมันนั่นน่ะแปลนจะเยอะ
เขาขายให้ก่อนนะ
วันนั้นปากแปรเจอแตนนะปากแปรเนี่ย
แล้วตรงนี้นะ
ไม่อยากดูเขากิน
ไม่ดูมาค่อย
อะ
อะไรนะ
ดู
อะไรนะ
แต่ถ้าหนูดูเขากินหนูก็ต้องกินข้าวด้วยนะ เดี๋ยวก่อนเบ๊ไปทอดไข่ให้ก่อนแล้วค่อยดูแล้วก็กินข้าวด้วย
เออ
มามิน
อ่ะไปไปกินข้าวก่อน
หนูจะกินข้าวโรยเกลือไหม
เร็ว
ข้าวโรยเกลือไหม
ค่ะ คำสองคำก็ยังดี
แล้วก็กินนม
แล้วก็กินนม
อือเขิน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 ยังนี่นะเขินยังปลาหลำปลาเรือนี่
ลูก ให้ เวลาไปโรงเรียนแล้วหลังจากหยุด
แล้วที่โรงเรียนเขามีอาหารเช้าให้เด็กหรือเปล่า
อยู่ที่นา
ได้
พักผ่อน 2 วันนะมินน้อยของเรา
ได้ไปดูไหม ที่ไปส่งแอดมินกันนะ
ต้องถามย่าชิ
ได้สอบถามคุณครูไหมที่ครูพี่เลี้ยงอะ
ย่าชิ
ว่าช่วงกลางวันสัก9 โมง10 โมงเขามีให้อาหาร
อ๋อ
เด็กๆฝึกเด็กๆทานอาหารแบบถูกวิธีมันน่าจะมีนะโรงเรียนแบบนี้น่ะ เพราะโอมน้ำมนต์ก็ถูกเลี้ยงอย่างนี้แหละ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าคุณครูจะมาสอนอย่างนี้ตลอด
มีไหมลูก
แล้วทำให้เด็ก
มีไหม
ทานข้าวเป็นระเบียบไง
มีไหมลูกที่โรงเรียนมีไหม มิน
ไม่ได้
เขา
เขินอย่างเดียว
ใช่เขาถึงให้เด็กไปแต่เช้าไงเด็กนักเรียน
มา มาเขินแถวนี้มามาเขินมามาโอ้ยเขินแล้วลูกนะ
อืม เพราะว่าคุณครูเขาต้องเตรียมความพร้อมไงเด็กๆเพราะเด็กบางคนอ่ะพักอยู่ไกลที่เขาเอารถไปรับเนี่ย
ป้าอ่ะไปแล้ว ไปแล้ว อืม
บางทียังไม่กินข้าวไงเขาก็ต้อง
อืม
อืม
เอ้ย ว้า
หรือไม่เราก็
ยขอผ้าห่มได้ไหมเนี่ย
หรือไม่เวลาไปส่งอ่ะไปส่งก็ต้องถามคุณครูด้วยว่าเค้กอะไรมีไหม
ไม่ ไหน ไหนหลบได้ผ้าห่มบ่จุกจูจะเอ
เพราะว่าเด็กเดินทางแต่เช้าตื่นแต่เช้าเนี่ยบางทีผู้ปกครองไม่
จุกจู จะเอาเปื้อนเปื้อนเปื้อน
ทันเตรียมอาหารให้ไง
ไม่ทัน เตรียมอาหารไม่ทัน
ใช่เด็กบางคนคือเขาเพิ่งตื่นใหม่ๆ
โอ้ใครได้ชุดนักเรียนให้เนี่ย เป๊ะสวยงามเลยนะ
8 โมงครึ่ง 9 โมงเนี่ยพอดีเลยเด็กๆกินทานข้าว
ข้าวแล้วก็กินนม กินง่ายมาก
อ่ะกินข้าวแล้วกินข้าวแล้ว
แต่หนูต้องกินข้าวด้วยนะ โอเคไหม โอเค อ่ะกินคำแรกก่อน แล้วก็ไปเปิดดูเขากิน อ้าม โอเค
อะไรนะ
ดูเขากินแล้วก็กินไปด้วย
อ๋อเออเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อ เอาผักเอาผักเอาผักด้วยเอาที่แบบดูแบบที่เขากินผักอ่ะ เนาะ โอ้
ไหนอ่ะ
เหมือนงัวน้อยเลย
ควายน้อย
ไหนอ่ะ
เหมือนงัวน้อย
ควายน้อยใช่ไหมน่ะ
มันไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ
ควายน้อยลุง
อืมงัวน้อย
ควายน้อยแอะลุงควาย
แล้วเออตรงนั้นน่ะ
วันนี้ลุงช่างแต่งตัวหล่อจะไปไหนนะคะ
ควายน้อยแอะ
ติดตามนะคะ
เห็นยัง
จ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดี